ฝันว่าถูกรางวัลที่ 1 ได้รับ 60 ล้าน แต่จำได้แค่เลขท้าย 2 ตัว สวัสดีครับ วันนี้แอดมินก็จะมาแนะแนวทางเลขเด็ด สลากกินแบ่งรัฐบาล ที่จะออกในวันที่ 2 พฤษภาคมนี้ครับ โดยช่วงนี้นั้นเป็นช่วงโค้งสุดท้าย ซึ่งวันพรุ่งนี้แล้ว ช่วงบ่าย 2 ก็จะทราบผลสลากกินแบ่งรัฐบาลกันครับ แอดมินก็มีเลขเด็ดเลขดัง จากเพจ Facebook ของผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์ระบุแนวทางว่า ฝันว่าถูกรางวัลที่ 1 ได้ 60 ล้าน ซื้อ 19 ในฝัน แนวทางนี้ลองเสี่ยงดูนะคะ อย่าถามอีกเด้อ ซึ่งเธอนั้นจำได้แค่เลข 2 ตัว ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็น 2 ตัวหน้าหรือ 2 ตัวท้าย ซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก อาทิเช่น น่าจะมี 519 นะครับ หรือ 19 มาแน่ๆครับ ไม่แน่ งวดนี้ความฝันของสาวรายนี้อาจจะมาให้โชคก็เป็นได้นะครับ 1991 เป็นเลขที่ตรงกับเลขทะเบียนรถของคุณเศรษฐาด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามเป็นเพียงแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ